สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทางช่องเชฟทิปคนเดิมนะครับสำหรับ EP นี้มาแล้วแปลเลขหน้าปกสลากนะครับแปลเลขหน้าปกสลากยังให้โชคต่อเนื่องนะครับ มาตามกันต่อสำหรับ 16 พฤศจิกายน ปี 2568 นะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับงวดที่แล้ว ก็ได้รับโชคตรงๆนะครับหลายๆท่านก็ นะครับได้โชคตรงๆนะครับเอาละครับมาตามกันต่อในงวดนี้นะครับ16 พฤศจิกายนปี 2568 นะครับ มาเริ่มกันที่ หน้าปกแรกกันนะครับก็จะเป็นปกแบบสรรสร้าง เพื่อชุมชนนะครับ งวดนี้จะเป็นหน้าปกชุมชนบ้าน แหลมนาว จังหวัดระนองนะครับ ชุมชนบ้านแหลมนาว จังหวัดระนองนะครับ ก็แน่นอนนะครับ ถ้าภาพหน้าปกอยู่ในจังหวัดไหน นะครับข้อมูลตัวเลขก็มักจะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีตัวเลขอะไรที่น่าสนใจนะครับ สำหรับชุมชนบ้านแหลมนาวนะครับก็จะอยู่ตำบลนาคา อำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองนะครับ ถ้าไปดูตามประวัตินะครับสำหรับชุมชนบ้านแหลมนาวนี่ก็ เป็นชุมชนที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานนะครับ ก็น่าจะร่วมๆเกือบ200 ปีนะครับอันนี้ก็คือตามข้อมูลนะครับที่ได้ไป หาข้อมูลมานะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลที่เกี่ยวข้องในเรื่องราวของตัวเลขนะครับ สำหรับชุมชน บ้านแหลมนาว บ้านแหลมนาวนะครับก็ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลนาคาอำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนองนะครับรหัสไปรษณีย์ 85120นะครับ 85,120นะครับ แล้วก็ข้อมูลตัวเลขที่ เชฟไป ได้มานะครับ ก็จะมีข้อมูลตัวเลขที่น่าสนใจอย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ นะชุมชนบ้านแหลมนะครับเพราะว่าชุมชนบ้านแหลมนี่ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งชุมชนนะครับที่ เป็นชุมชนที่อยู่ในโครงการของการ ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ นะก็อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแหลมสนตำบลนาคานะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0785094 นะครับ ก็เรียกได้ว่า เบอร์โทรตัวเลขเบอร์โทรนี้ก็ออกบ่อยนะครับ สถานที่ติดต่อ นะครับวันนี้รหัสไปรษณีย์ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ขึ้นต้นด้วย 851 นะครับแต่ส่วนเบอร์โทรก็ลงท้ายด้วย 5094 นะ509059นี่ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลจังหวัดระนองกันนะครับ เพราะว่าปกติภาพหน้าปกอยู่ในจังหวัดไหนข้อมูลจังหวัดก็เป็นตัวแปรสำคัญ แทบจะทุกงวดเลยนะครับ ก็ไปดูกันนะครับ สำหรับระนองก็จะมีพื้นที่ใหญ่เป็นลำดับที่ 59 มีประชากรมากเป็นลำดับที่ 75 ของเมืองไทยนะครับ อัตรา การอยู่อาศัยนะครับ หรือว่าอันดับความหนาแน่น อยู่ลำดับที่ 72 นะครับ รหัสจังหวัด 85 นะครับ โอ้ดูจากข้อมูลชุดนี้ ถือว่ามีโอกาสนะครับ หลายๆงวดเนี่ยก็จะออกใน อันดับพื้นที่จังหวัดนะครับ อย่างงวด 64 นี่ก็ถือว่า ออกมาแล้ว 2 ครั้ง นะครับในพื้นที่จังหวัดนะครับงวดนี้ 59 ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ ถ้าจะเป็น 3 ตัวส่วนมากก็จะรวมกันนะอย่าง 59 อาจจะเป็น 597 นะครับหรือว่า 759 อะไรอย่างนี้นะครับ นะ752 แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น 859 852 857 อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่มักจะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ นั่นก็คือศูนย์ ราชการจังหวัดระนองนะครับ หรือว่าศาลากลางจังหวัดนั่นเองนะครับ ศูนย์ศาลากลางจังหวัดนะครับ ศาลากลางจังหวัดนะครับ ตั้งอยู่เลขที่ 99 หมู่ 3 โอ้เลขสวยนะครับ 993 นะครับ ลองจับตาดูนะครับ 993 รหัสจังหวัด รหัสไปรษณีย์นะครับ 85,000 เบอร์โทรศัพท์ศาลากลางนะครับ 077 ขึ้นต้นที่ 077 นะครับ แล้วก็มี 800162 อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น 077 800 165 นะครับ โอ้เลขสวยอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขที่ตั้งนะครับ 993 หมู่ 3 99 999 หมู่ 3 นะครับ หรือว่าจะขึ้นต้นด้วย 077 รหัสไปรษณีย์ 850 นะครับ โอ้เลขก็น่าจะมีโอกาสนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของภาพหน้าปกกันก่อนนะครับ ดูว่า จับผิดภาพหรือว่ามีอะไรซ่อนแอบในภาพนะครับ ตามภาพก็จะเป็นมีคำว่ายินดีต้อนรับสู่บ้านแหลมนาว นะครับ ตำบลนาคาอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนอง นะครับในภาพมีเรือหนึ่งลำมีเชือก คล้ายๆเป็นของที่ระลึกนะครับ แต่ว่าตรงของที่ระลึกที่เป็นเชือกเนี่ยโอ้ก็ถือว่าเด่นนะครับเด่นมากๆด้วยนะครับ เด่นมากๆด้วยมันคล้ายๆกับเลข8นะครับแล้วก็ถ้าดูจากตรงเชื่อมกับตรงเรือเนี่ยนะครับ มันเหมือนจะเป็น เลข7นะครับ และตรงกลางเรือนี่โอ้โหเหมือนจะเป็นเลข9ชัดมากๆนะครับ เลข9เหมือนจะเป็น990หรือเปล่าไม่รู้นะตรงกลางเรือเนี่ยนะครับเนี่ยครับถ้าดูดีๆนะ8 6 9 7นะ8 9 7 8 6 7 8 9 7 6 9 7นะครับหรือจะเป็น0ถ้ามี0ก็เนี่ยนะครับ ตรงกลางนี่ก็จะมองว่ามีเลข0คล้ายๆเลข0อยู่ นะครับ809ไหม นะครับหรือว่า807ก็จะไปตรงกับ เบอร์โทรศัพท์หรือว่าจะเป็น907นะครับ807 907ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับ ลองดูนะครับตรงนี้ใครเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ ก็ตามภาพ ก็ ตรงกลางเรือนี่เลข9ชัดนะ เหมือนคล้ายๆจะเป็นเลข98หรือเปล่า อาจจะเป็น99นะอาจจะเบิ้ลนะครับตรงนั้นนะ มันเหมือน แต่หัวเรือนี่ก็ทำเหมือนคล้ายๆเลข1เหมือนกันนะครับ เหมือน901หรือเปล่า เอาละครับสำหรับสลากการกุศลนะครับสลากการกุศลนี่ก็อันนี้เป็นภาพตัวอย่าง นะครับก็อาจจะสีสันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่า ทางสำนักงานกองสลากก็จะไว้อะไรสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับก็เลยใช้โทนสีดำ ภาพอาจจะยังไม่ชัดเจน นะครับก็ติดเอาไว้ก่อนเนาะแต่ว่าให้ดูคร่าวๆ นะครับให้ดูคร่าวๆเหมือนจะเด่นเหมือนกันนะครับปกการกุศลงวดนี้แต่ว่าต้องรอดูปกจริงอีกทีหนึ่ง นะครับก็ตรงนี้ครับเครื่องบินเนี่ยมันเหมือนเลข7แล้วก็ตรงลูกโลกก็เหมือนเลข7แต่ปกติลูกโลกก็จะเป็น0นะครับแล้ว นักศึกษาเนี่ยมันมี2กลุ่มกลุ่มละ4มันจะเป็น2 4ไหม7 2 4หรือว่า7 4 7 4 7 0อะไรประมาณนี้นะครับ น่าสนใจอยู่ นะครับเพราะว่า นักเรียนมี2กลุ่ม7 2 4นี่ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ เอาละครับจากข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็น จังหวัดระนองหรือว่าบ้าน แหลมนาวนะครับชุมชนบ้านแหลมนาวนะครับแล้วก็จังหวัดระนองหรือว่าปก ปกการกุศลนะครับ นะก็พอจะมองตัวเลขได้อยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเชฟจะไปพาไปดูข้อมูลย้อนหลังนิดหนึ่งนะครับประกอบการตัดสินใจนะครับก็ดูตัวเลขชุดนี้เอาไว้นะครับดูตัวเลขชุดนี้เอาไว้น่าจะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญของงวดนี้เลยนะครับ ไปย้อนดูข้อมูล16พฤศจิกายนนะครับย้อนหลังงวดล่าสุดปี67ออก เบิ้ลหน้านะ221นะครับแต่ถ้าดูจากตัวเลขนะครับก็จะเห็นได้ว่า6เดินดี นะครับดูตัวเลขชุดซ้ำก่อนนะอันนี้ซ้ำมี61กับ4664เนี่ยซ้ำนะครับ61นี่2ปีติดเลย63กับ64นะครับปี63นี่661ปี64 761แล้วก็ปี65นี่มี64ปี63 46นะครับแล้วก็ถ้าอย่างที่บอกนะสังเกตดูจะเบิ้ลหน้านะจะเบิ้ลหน้านะครับ223 661 990 221นะครับจะติดเบิ้ลหน้านี่โอ้เกือบ จะทุกปีเลยนะแทบจะทุกปีเลยนะครับใน6ปีหลังเนี่ยมี4ปีที่เบิ้ลหน้านะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดู2ตัวล่างเนี่ย4เด่นนะครับ4แล้วก็มี3เด่น4เด่น3ตัวรอง นะถ้าเป็น2ตัวล่างนะครับ4มาดี3ก็เดินดีนะครับ นะอันนี้ก็เป็นข้อมูลสถิติย้อนหลังนะครับ ก็อาจจะประกอบการตัดสินใจนะครับเบิ้ลหน้าไหมงวดนี้นะครับ เอาละครับในช่วงต้นงวดนะครับเชฟจะให้แนวทางไป ดูเป็นแนวทางก่อนนะครับแต่ว่าจะยังไม่ฟันให้นะ ก็รอปกจริงก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าภาพปกตัวอย่างมันก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่สำหรับปกการกุศลนะครับ ในต้นงวดนะครับให้แนวทาง850 851 470 975 059 807 993 572นะครับ นะถ้าจะมีอีกชุดหนึ่งก็อาจจะเป็น901กับ991นะครับที่เป็นตัวรองนะครับ นะก็ฝากเอาไว้เป็นแนวทางนะครับในชุดต้นงวดนะครับ นะเดี๋ยวรอสรุปอีกทีนึงก็ปกจริงนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ปกจริงก็จะสรุปให้สำหรับท่านที่งบน้อย จะจัดชุดเด่นชุดเน้นให้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสถานีก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีทุกท่านครับ